เหมือนเข้มอะไปพูดอะไรบางอย่างที่ทำให้พี่ไข่เขาเสียใจ อันนี้คือเรื่องจริงคือน้องมาเล่าให้ฟังหนิงจุดนิดเดียวเดี๋ยวจะหาว่าหนิงเอาตังไปจุดประทัดไม่เอาตังไปช่วยคนจนนี้มดดำด่าหนิงอีก
ล่าสุดควงลูกชายไปไหว้พี่ไข่ที่
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยไปด้วยกันมาตั้งแต่แรกใช่ป่ะคะแล้วเหมือนเข้มอะไปพูดอะไรบางอย่างที่ที่ทำให้เหมือนกับแบบ พี่ไข่เขาเขาเสียใจอันนี้คือเรื่องจริงคือน้องมาเล่าให้ฟังแล้วเขาก็ยังไม่ได้ไปขอโทษอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เหมือนกับคนในบ้านหรืออะไรเงี้ยก็ก็รับรู้ถึงสิ่งนั้นได้เราก็อ้าวเข้มทำแบบนี้หรออะไรเงี้ยแต่ว่าน้องก็ไปเพื่อแบบเหมือนไปขอโทษอะไรอย่างเงี้ยแต่ส่วนหนิงเองอ่ะหนิงก็ติดค้าง น้องเขาเอาไว้ตั้งแต่นู่นก่อนโควิดแล้วพอละครจะออนปุ๊บอะไรเงี้ยมันรู้สึกว่าแบบเฮ้ยไม่ได้ละยังไงก็ต้องรีบรีบบินไปอะไรเงี้ยเพราะว่าหนิงกับเข้มอ่ะเป็นอะไรที่เวลาขอขอน้องเขาอ่ะขอไอ้ไข่อ่ะคือแค่แบบจิตคิดอ่ะเขาก็ให้ให้เลยให้เร็วด้วยอะไรเงี้ยซึ่งบางครั้งอ่ะ อาจจะให้ไม่เต็มจำนวนที่เราขอแต่ก็ขาดนิดหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ
อันนี้คือตั้งใจไปขอขมาแบบตรงๆเลย
ใช่ก็คือเข้มก็ตั้งใจว่าเข้มก็ไปเหมือนแบบไปขอโทษหนิงก็ตั้งใจเอาแบบเหมือนของที่ยังติดติดกันอยู่ไปให้อะไรเงี้ยค่ะ มันคงไม่ใช่เหตุการณ์ที่ไม่สบายใจแต่เป็นเหตุการณ์ที่ทำให้แบบมามาเตือนคนรอบๆข้างเพื่อให้มาบอกว่ารู้สึกได้นะว่าแบบว่าไปพูดจาเล่นเล่นกับเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วไอ้สิ่งที่เข้มพูดไปอ่ะมันดันไปคนรอบเข้มก็ไม่ได้บอกคนรอบข้างแต่คนรอบข้างอ่ะดันรู้ผู้จัดการใครที่ไปอยู่นอนที่บ้านเข้มอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มาบอกก็เลยรีบไปก็คือไปกันสองคน
อืม
กับกับทีมทีมเขียนบทค่ะเออ
อืมหลังจากไปขอขมาเรียบร้อยแล้วมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นแปลกๆอีกไหมคะหรือว่า
ถ้าถ้าสำหรับหนิงสำหรับหนิงก็คือเหมือนในห้องพระก็จะมีคนมาแบบคือหนิงจะแยกโซนวางพระส่วนพระเอ่อไข่ส่วนไข่ใช่ป่ะพญานาคส่วนพญานาคก็คือตรงตรงตรงมุมมุมมุมที่ที่เป็นเขามุมเขาเรียกอะไรมุมฝาผนังอ่ะ
เออ
ก็คือจะมีคนแบบเหมือนมาเคาะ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 ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยแล้วเวลาหนิงไปหนิงก็จะชอบเอาของประหลาดประหลาดไปให้หนิงก็ไปถามเขาว่าถ้าชอบแบบของประหลาดประหลาดที่หนิงเอามาให้อ่ะช่วยมาบอกด้วยนะครั้งหน้าหนิงจะได้เอาของประหลาดอันเนี้ยไปเพราะ มันบอกไม่ได้อะว่าคืออะไรแต่ว่าเหมือนกับเวลาเราไปใช่ป่ะอันนี้มันจะเป็นความเชื่อส่วนตัวเลยนะคือน้องก็จะมีของเล่นมีอะไรเงี้ยเยอะแยะมากมายแล้วก็บอกเป็นฉันฉันได้แบบเนี้ยฉันคงต้องเบื่อแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยก็คือหาของเล่นแปลกๆใหม่ๆไปให้มัน in trend แล้วก็ไปเล่าให้น้องฟังว่าอันเนี้ยมันกำลัง in trend มากเลยนะอะไรอย่างเงี้ยมันแบบไม่มีใครมีเลยนะในเนี้ยน้องมีคนแรกเลยนะพี่เอามาให้นะอะไรอย่างเงี้ยอืมแต่แต่แต่ไม่บนนะคะหนิงเป็นคนไม่ไม่ได้บนแต่มันกับว่าไม่ได้บนว่าเฮ้ยได้อย่างนี้แล้วจะให้อย่างนี้ไม่แต่ว่าพอเวลาเราได้เราจะรู้สึกติดใจเองว่าเรายังไม่ได้ให้เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นสมาร์ทโฟนแท็บเล็ตเนี้ย
โดย detail อะหนิงไม่ขอลงลงรายละเอียดแทนเขาแต่เหมือนเขาอะเหมือนเป็นคำพูดแล้วเขาก็คิดของเขาว่าอย่างเงี้ยแล้วแล้วแล้วสิ่งเหล่านี้ก็ถูกเอาไปบอกกับแบบผู้จัดการไปบอกกับแม่หรือคนในบ้านว่า ใช่อะไรอย่างนั้นนะเหมือนเขาแบบเขาเล่นน่ะสไตล์เข้มเขาจะเป็นเด็กที่แบบสนุกไงติดเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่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 คือจริงๆร้องเรื่องอย่างนี้หนิงว่าให้เขาเจอด้วยตัวเขาเองก่อนทุกวันนี้หนิงก็บ่นเขาจนเขาแบบว่า จนหนิงเดินมาตะไกลหนิงเห็นละมันมองหน้าเนี่ยคงคิดในใจว่าวันนี้แม่จะบ่นอะไรอีกอะไรเงี้ยคือหนิงบ่นจนจนบางทีเรื่องเรื่องเล็กๆก็เอาปล่อยไปอะไรเงี้ยเพราะว่าวันๆเขาก็รำคาญหนิงบ่นอยู่แล้วอะ
เหมือนครั้งนี้ไปไม่เสียเที่ยวก็ได้เลขเด็ดมาด้วยใช่ไหมคะ
ได้แต่ว่าจริงๆแล้วที่โชว์ไปนั่นคือส่วนหนึ่งไอ้ส่วนที่เก็บเอาไว้เดี๋ยวจะซื้อเองมีอีกส่วนนึง
เออ เออ ไปเลขเด็ดหน่อยได้ไหมคะ
ก็อยู่ในนั้นนั่นแหละแต่เติมตัวหน้าขึ้นลงอีกนิดหน่อยละกันเออดวงใครดวงมัน ประทัดจริงๆจุดนิดเดียวค่ะหนิงบอกแล้วว่าจริงๆอ่ะอ่ะแล้วหนิงก็ถ่ายคลิปไปด้วยนะว่าหนิงจุดประทัดไปเท่าไหร่เพราะว่าเดี๋ยวมดดำจะเอาไปพูดอีกว่าหาว่าหนิงจุดประทัดเยอะแยะแต่หนิงบอกแล้วว่ามันมีเคล็ดของความสำเร็จอยู่อันนึงคือเราจะต้องไปถ่ายรูปอันนี้คือก็มีคนบอกหนิงมาตั้งแต่ครั้งที่แล้วว่าเราจะต้องไปถ่ายรูปตรงกองประทัดของใครที่เขาสำเร็จแล้วชีวิตเราก็จะสำเร็จไปด้วยอะไรเงี้ยแต่หนิงจุดเองจริงๆจุดนิดเดียวเดี๋ยวจะหาว่าหนิงเอาตังไปจุดประทัดไม่เอาตังไปช่วยคนจนเดี๋ยวมดดำด่าหนิงอีก
ก็กลัวว่าจะโดนดราม่าอีกอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
อ๋อใช่หนิงหนิงถ่ายคลิปเก็บเอาไว้แล้วค่ะว่าหนิงจุดประทัดกี่อันแล้วถึงเวลาอย่ามาดราม่ากับหนิงนะเพราะว่าจริงๆหนิงรู้ว่ามันควรจะแค่ไหนอะไรเงี้ยอืม